ผมอยู่กับการเมืองมาตั้งแต่เกิดเนี่ยนะครับ
แต่พ่อโดนตั้งคดีพยายามฆ่า
ผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเนี่ยที่พยายามทำธุรกิจครับ
มีทั้งเด็กอายุ 7-8 ขวบขายพวงมาลัยขายดอกไม้บนท้องถนน และเด็กอายุ 7-8 ขวบนั่งอยู่ในรถซุปเปอร์คาร์
ถูกรัฐบาลตั้งข้อหาบ้างโดนทำร้ายบ้างโดนจับเข้าคุก
PostToday ชวนคุณผู้ชมมารู้จักตัวตนนักการเมืองคนรุ่นใหม่ ด้วยคำถามแสนเรียบง่าย คำถามที่เชื่อว่าคุณก็มีคำตอบเป็นของตัวเอง และคำตอบของคุณนั้นทำให้อดตั้งคำถามต่ออดีต ปัจจุบัน และอนาคตของประเทศไทยไม่ได้ คำถามนั้นคือ
เหตุการณ์ไหนในชีวิตที่ทำให้คุณเข้าใจคำว่าสิทธิเสรีภาพ
คอร์รัปชัน
ความเหลื่อมล้ำ
ความยากจน
คอร์รัปชันสิทธิเสรีภาพ
ความเหลื่อมล้ำ
ความยากจนค่ะ
เกิดขึ้นประมาณอายุ 12 ครับ พ่อผมเนี่ยไปห้ามคนยิงกัน พ่อไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาด้วยหรอก แต่พ่อโดนตั้งคดีพยายามฆ่า แล้วเราต้องหมดทั้งบ้านทั้งรถเพื่อวิ่งเต้นคดีให้พ่อพ้นคดี อีกเหตุการณ์หนึ่งก็คงเป็นเหตุการณ์ที่กองสลากพลัสโดนปิดนี่แหละครับ ใช้กระบวนการทางกฎหมายมาทำให้เราปิดครับ
จริงๆมันมีอยู่หนึ่งเหตุการณ์ครับผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเนี่ยที่พยายามทำธุรกิจครับไม่ว่าจะทำธุรกิจยังไงแล้วทำยังไงก็ธุรกิจก็ไม่โตในขณะที่ข้อจำกัดและข้อกฎหมายเหล่านี้เนี่ยในเรื่องเดียวกันเนี่ยกลับไปเอื้อให้กับนายทุน คนที่รวยกลับรวยยิ่งขึ้นไปอีกส่วนคนที่เป็นคนที่จนกลับจนลงคนที่ฐานะปานกลางก็มีโอกาสที่จะกลับมาจนลงอีกตรงนี้เลยครับทำให้ผมเห็นลึกซึ้งและเข้าใจว่าความเหลื่อมล้ำยังคงมีอยู่ในสังคมและน่าจะยังคงมีต่อไปถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ
ผมเป็นอาจารย์สอนหนังสือมาก่อน ผมว่าตลอดระยะเวลาประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมานักศึกษาเยาวชนของประเทศนี้ ออกไปเรียกร้องถามหาประเทศที่เขาคาดหวังออกไปชุมนุมโดยสันติเพื่อ ถามถึงประชาธิปไตยถามถึงความหวังที่อยากจะเห็นประเทศนี้ดีขึ้นแต่กลับถูกรัฐบาลตั้งข้อหาบ้างโดนทำร้ายบ้างโดนจับเข้าคุกนี่ก็เป็นความเศร้าใจในฐานะครูอาจารย์ เป็นไปได้ผมก็อยากเห็นประเทศนี้มีสิทธิเสรีภาพให้เยาวชนสามารถตั้งคำถามและเลือกหาประเทศที่เขาอยากจะเป็นหรืออยากจะ คาดหวังให้เกิดขึ้นครับ
ถ้าเราเป็นคนไทยอยู่ในเมืองไทยอยู่ในกรุงเทพเราเห็นความยากจนอยู่ตลอดเวลาก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนมีความยากจนเพราะมีความร่ำรวยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของคู่ขนานผมยืนอยู่แยกปทุมวันตรงเนี้ยผมก็เห็นแล้วว่า ตรงสี่แยกมีทั้งรถพอร์ชมีทั้งรถเบนซ์และก็มีรถตุกๆมีรถแท็กซี่มีทั้งคนรวยมีทั้งคนจนมีทั้งเด็กอายุ 7-8 ขวบขายพวงมาลัยขายดอกไม้บนท้องถนนและเด็กอายุ 7-8 ขวบนั่งอยู่ในรถซุปเปอร์คาร์นี่คือความเหลื่อมล้ำในกรุงเทพนี่คือความเหลื่อมล้ำในประเทศไทยนี่คือความยากจนที่เราเพียงแค่ลืมตาตื่นขึ้นมาเราก็มองเห็นในรอบด้านของเราแล้ว
ผมคิดว่าผมอยู่กับการเมืองมาตั้งแต่เกิดเนี่ยนะครับได้เห็นเหตุการณ์ต่างๆในการเมืองประเทศไทยมามากมายนะครับดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแม้แต่การฝากลูกเข้าโรงเรียนแม้แต่การทำเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าคนไทยหลายคนครับไม่ต่างอะไรกับผมดังนั้นเนี่ยวิธีการที่จะแก้นะครับเราต้องแก้กันเริ่มตั้งแต่เด็กตัวเล็กๆให้ความรู้ให้ความเข้าใจกับน้องๆตั้งแต่ยังอยู่ในระดับโรงเรียนครับถ้าหากวันนี้สังคมไทยยังต้องฝากเด็กนักเรียนเข้าเรียนฝากนั่นฝากนี่อยู่คำว่าคอร์รัปชันนะครับก็จะถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กขึ้นมาจนโตจนกระทั่งขึ้นมาทำงานแล้วก็เป็นปัญหาของสังคมไทยในปัจจุบัน
ก็ตัวผมก็เริ่มเข้าใจคำนี้ตั้งแต่เด็กนะครับ ผมเป็นคนที่อยู่โรงเรียนที่ต้องตัดผม สั้นมาโดยตลอด ซึ่งหลาย ๆ ครั้งตั้งแต่เด็กเนี่ยครับเราก็มีคำถามว่าทำไมต้องตัดผมสั้นทำไมต้องตัดทรงนักเรียน ตั้งแต่อายุประมาณสัก 10 กว่าๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่จะตอบได้ ดังนั้นผมก็เลยพยายามเรียกร้องตลอดครับเรื่องของสิทธิเสรีภาพตั้งแต่วัดบัดนั้นนะครับ ซึ่งสิทธิเสรีภาพทุกๆ คนเนี่ยควรมีที่สิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็น สิทธิ์ที่จะเลือกในการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ที่ไม่ขัดต่อและก็ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนครับ
ตลอดชีวิตเนี่ยเราเจอมาตลอดความเหลื่อมล้ำแต่ว่าสิ่งที่ชัดเจนที่สุดถ้าจะตอบคำถามนี้นะครับก็คือเหตุการณ์ตอนที่ผมลงพื้นที่นะครับผมค้นพบว่ามีอีกหลายจุดมากนะครับที่เป็นกลุ่มเปราะบางพี่น้องเนี่ยพี่ป้าน้าอาที่เขาเปราะบางจริงๆคุณต้องไม่เชื่อว่าภาพที่เห็นนะครับว่าเราจินตนาการว่าคนที่ไม่มีจะกินเนี่ยเป็นยังไงนะครับเขากินข้าวคลุกน้ำปลาบ้านเขาเนี่ยบางบ้านทำอาชีพเก็บขยะเก็บของเก่าทั้งบ้านเนี่ยเปิดประตูไปเนี่ยมีแต่ขยะเป็นให้นึกภาพว่าเป็นห้องรูหนูมากๆนะครับแล้วก็ขยะแขวนหมดทุกอย่างเพราะนั่นคือทรัพย์สินสมบัติเดียวที่เขามีนะครับแล้วเขาก็ต้องนอนอยู่อย่างนั้นเพราะว่าเขากลัวขยะที่มีค่าเขาจะหลุดออกไปผมเห็นแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้าเรายังไม่รู้สึกเดือดร้อนกับเขาผมถือว่าผมใช้ไม่ได้นะครับ
ตลอดการรับราชการเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยอยู่ในต่างจังหวัด พบเจอเรื่องของความยากจนกับลูกศิษย์ของตนเองเนี่ยแหละค่ะ อย่างหนึ่งที่เจอเลยคือเรื่องการขอกู้กยศ ในฐานะอาจารย์ซึ่งต้องเป็นผู้ที่ตัดเกรดเด็กว่าคนไหนควรจะเป็น priority แรกในการที่จะให้เงินทุนอนุมัติเนี่ยเวลามองความจำเป็นเรื่องพวกนี้ก็รู้สึกสะท้อนเลยว่าหลาย ๆ คนถ้าเขาจะไม่ได้ทุนกยศเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เรียนต่อในระดับปริญญาตรีมีหลายคนระหว่างที่เรียนแล้วมีการสอบก็มาขอว่าอาจารย์คะหนูขอลาอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เพราะว่าต้องไปช่วยคุณแม่ คุณพ่อตัดอ้อย เพราะว่าคุณพ่อเป็นเกษตรกร มันเลยเป็นมิติที่สะท้อนว่าถ้าตราบใดเศรษฐกิจและปากท้องยังไม่ส่งเสริมให้คนชนชั้นล่าง มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีรายได้ที่ดีวัฏจักรวงจรแห่งความยากจนมันก็ไม่สามารถที่จะถูกขจัดไปได้ ดังนั้นในมิติเรื่องความยากจนก็สะท้อนผ่านสิ่งที่ได้พบเจอตลอดการเป็นอาจารย์มหาลัย 12 ปีค่ะ
และนี่คือคำตอบของพวกเขา นักการเมืองคนรุ่นใหม่ที่อาจเป็นความหวังใหม่ของประเทศ แล้วคุณล่ะ เหตุการณ์ไหนในชีวิตที่ทำให้คุณได้เข้าใจ ได้ลิ้มรสชาติของคำว่า ความเหลื่อมล้ำ คอร์รัปชัน และความยากจน